สวัสดีครับ กัลยาณมิตรพุทธวจนะทุกท่าน วันนี้เรามาอ่านธรรมะจากพุทธพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า เล่มนี้ครับผม พุทธวจนะ หมวดธรรม เปิดธรรมที่ถูกปิดเล่มตามรอยธรรม ธรรมะที่เราจะอ่านกันในวันนี้นะครับ การรู้อริยสัจสี่ทำให้มีตาสมบูรณ์ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสามจำพวกนี้มีอยู่ หาได้อยู่ในโลก สามจำพวกอย่างไรเล่า สามจำพวกคือ คนตาบอด คนมีตาข้างเดียว คนมีตาสองข้าง ภิกษุทั้งหลาย คนตาบอดเป็นอย่างไรเล่า คือคนบางคนในโลกนี้ ไม่มีตาที่เป็นเหตุให้ได้โภคทรัพย์ที่ยังไม่ได้ หรือทำโภคทรัพย์ที่ได้แล้วให้ทวีมากขึ้น นี่อย่างหนึ่ง และไม่มีตาที่เป็นเหตุให้รู้ธรรมที่เป็นกุศลและอกุศล ธรรมมีโทษและไม่มีโทษ ธรรมเลวและธรรมปาณีต ธรรมฝ่ายดำและธรรมฝ่ายขาว นี่อีกอย่างหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย นี่แลคนตาบอด วงเล็บทั้งสองข้าง ภิกษุทั้งหลาย คนมีตาข้างเดียวเป็นอย่างไรเล่า คือคนบางคนในโลกนี้มีตาที่เป็นเหตุให้ได้โภคทรัพย์ที่ยังไม่ได้ หรือทำโภคทรัพย์ที่ได้แล้วให้ทวีมากขึ้น นี่อย่างหนึ่ง แต่ไม่มีตาที่เป็นเหตุให้รู้ธรรมที่เป็นกุศลและอกุศล ธรรมที่มีโทษและธรรมและไม่มีโทษ ธรรมเลวและธรรมปาณีต ธรรมฝ่ายดำและธรรมฝ่ายขาว นี่อีกอย่างหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย นี่แลคนมีตาข้างเดียว ภิกษุทั้งหลาย คนมีตาสองข้างเป็นอย่างไรเล่า คือคนบางคนในโลกนี้มีตาที่เป็นเหตุให้ได้โภคทรัพย์ที่ยังไม่ได้ หรือทำโภคทรัพย์ที่ได้แล้วให้ทวีมากขึ้น นี่อย่างหนึ่ง และมีตาที่เป็นเหตุให้รู้ธรรมะที่เป็นกุศลและอกุศล ธรรมะมีโทษและไม่มีโทษ ธรรมะเลวและธรรมะปาณีต ธรรมะฝ่ายดำและธรรมะฝ่ายขาว นี่อีกอย่างหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย นี่แลคนมีตาสองข้าง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุมีตาสมบูรณ์ เป็นอย่างไรเล่า คือภิกษุในกรณีนี้ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี่ทุกข์ นี่เหตุให้เกิดแห่งทุกข์ นี่ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี่ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย นี่แลภิกษุมีตาสมบูรณ์ พุทธวจนะ สาธุ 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 ครับผม